แลมโบกินี่อย่างเงี้ย เบลล
<laughs>
ี่
เข้าหนักเลยนะอันนั้นอะ
<laughs>
เข้าหนักจัดเข้าเข้าแบบคือถ้าให้รถคันหนึ่งมึงเอาช่องกูไปได้เลยอะ <laughs> เป็นอย่างนั้นเลยอะ เฮียโคตรแพง
เขาเรียกว่าฝันให้ไกลไปให้ถึงเฮ้ยมีคนอยู่แถวนู้นไอ้เหี้ยใครวะ ไม่อยู่แถวเนี้ยเฮ้ยหาดิกูได้ยินเสียงคนจริงๆ โรเบิร์ตหาดิอยู่แถวเนี้ย แอบอยู่แอบอยู่ หาดิจุกอยู่แถวนี้แหละแอบอยู่ เสื้อขาวเสื้อขาว วิ่งไม่ไกลวิ่งไม่ไกล เจอแล้วเจอแล้วข้างหน้า ใครเนี่ย
สวัสดีครับ
ใครวะ
ลุงยิงผมบ่
เออ
แม่นบ้านบ้านนี่เฮียนผมนี่นี่
ไหน
นี่หลังนี่
บ้านมึงเหรอ
ครับนี่เฮียนผมนี่
อันนี้บ้านแก๊งเหรอ
อ่าว่าบ้านเดียวลุง
อันนี้มึงอยู่คน
เคมึงสั่ง
เนี่ยบ้านผมหลังเนี่ย
เดียวเหรอ
อะไร
ฮะเฮ้ยพี่โรเบิร์ตเหรอ
ไม่มึงอยู่มึงอยู่กี่
เออ
พี่โรเบิร์ตสวัสดีครับ
คนมึงอยู่มึงมึงอยู่กี่คนมึงอยู่กี่คน
ดีครับ
อ่าผมอยู่ห้าเอ้ยสี่คนครับลุงอยู่สี่คนครับ
เต็มแล้วเหรอ
สล็อตเหรอสล็อตตอนนี้มันยังไม่เตรียมอ่ะเหลือสอง
มีว่างหนึ่งไหม
เหลือสอง เหลือสองครับลุง
ไม่มันเข้าได้กี่คนบ้านมันเข้าได้สี่ไม่ใช่เหรอมันสี่เสียตังค์ป่ะ
เข้าได้สี่แต่มันเหลือสองไง
เออเขาได้สี่เขาได้สี่แต่เห็นแต่เห็นนายกเขาประกาศแล้วนี่
ไม่แต่ว่ามันต้องเสียตังค์ไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับต้องเสียตังค์
เอาคนหนึ่งอยู่แล้วไอ้จุกเข้ามาได้ไหมแบบคนที่สามคนที่สี่อะไรประมาณเนี้ยไม่มีตังค์แล้วอะเอาจุกไปรับเลี้ยงไหม
เสียตังค์ให้คนที่ถือกุญแจ นี่อยู่ อยู่ฟรีอะลุงอยู่ฟรีเหรอ
ไม่ให้จุกอยู่ด้วยดิคนนึงเราอันนี้อันนี้อันนี้กูไม่ได้บอกใครเลยกูกับมึงอะอยู่บ้านใกล้กันเราคือเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันเว้ย
ได้นะได้ได้ อ่า ใช่มีอะไรก็เรียกเรียกได้ครับเรียกได้อยู่ใกล้กัน
เออเรามึงก็รู้อยู่มึงกับกูไอ้เกิบ
ไม่แต่แต่ว่ามึงมึง มึงเอาไอ้จุกไปอยู่ด้วยได้ไหม
ครับพี่โรเบิร์ตครับ
กูไม่มีตังค์อะ
อะไรนะ
เอาผมไปอยู่ด้วยได้ไหมครับ
มันนอนไม่ได้ดิมันนอนไม่ได้ดิ ถ้าไม่มีตังค์อ่ะ ต้องมีตังค์ซื้อกุญแจมีมีตังค์ซื้อกุญแจปะเนี่ย
กุญแจบีไม่แต่ว่าต้องเสียห้าแสนไม่ใช่เหรอ
บ้านคือ
หกแสน
บ้านมึงเต็มแล้วเหรอแบบสี่คนเต็ม
โอ้ยเฮีย เออแบบ
ไม่ไม่ใช่เสียให้ผมนะเสียให้นายกกับหก
เลยเหรอ
ไม่รู้รู้รู้แต่ว่าเอาคนออกได้ไหมคนนึงอะ
แสน ตอนนี้เหรอออกไม่ได้ดิลุงตอนนี้ออกไม่ได้
อืม ขายไหมหลังเนี้ย
ไม่ขายครับ
เอ้ยกูขี้งกจังอะ
จะขายผมจะไปอยู่ไหนอะลุง
กูมีคอนโด
นะ
กูมีคอนโด
ไอผมอยู่ คอนโดไม่มีตู้แดง
ใช่คอนโดคอนโดคอนโดกลางเมืองด้วยนะ
มันไม่มีตู้แดงคอนโดไม่มีตู้แดง
กันง่ายๆเลยขอเงินหกแสนเลยจะให้จุกอยู่บ้านด้วย
โอ้โหหกแสนผมซื้อว่าล้านสอง
ต่างอยู่เลย เฮ้ยล้านสองเหรอหลังเนี้ย
แม่ผมซื้อกุญแจมาล้านสองอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อเพิ่งซื้อเหรอ
ผมมันอยู่นานแล้วครับผมอยู่นานแล้ว
ไม่หมายซื้อซื้อบ้านล้านสองใช่ไหมทั้งหลัง
ใช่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 ซื้อกุญแจมาอยู่บ้านหลังนี้อะลุงโคตรแพงอ่ะ
เฮีย ไม่อะไรยังไงวะไม่เข้าใจ
แพงก็เฮียแล้ว
เอาแพงดิหนึ่งดอกอะล้านสองอ่ะ
ล้านสองหนึ่งดอกอยู่มันก็อยู่ได้สี่คนเลยถูกเปล่า
ใช่ ไม่ไม่อยู่ได้คนเดียวดิ
เอ้า แล้วมันล้านสองไงอยู่ได้คนเดียวงง
ไม่หมายถึงกุญแจกุญแจลุง กุญแจหนึ่งดอกอยู่กุญแจหนึ่งดอกสามารถให้ให้ได้หนึ่งคน
ยังไงวะ งง
เข้าใจผมปะเนี่ย
บ้านมันอยู่ได้สี่คน
ใช่บ้านนั้นอยู่ได้สี่คนแต
อ๋อมึงมึงเช่าเขาอยู่
่ ไม่ได้เช่าผมเป็นเจ้าของบ้าน
ไม่ไม่อันนี้คือที่กูเข้าใจนะคือมึงซื้อบ้านปุ๊บมันสามารถเข้าอยู่ได้สี่คนเลยอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ได้คนเดียวมันมันต้องมีกุญแจมันต้องมีกุญแจสี่ดอกดิถึงจะอยู่ได้สี่คน
ไม่กูงงว่ะ
อ๋อก็คือต้องเพิ่มเงินเรื่อย
ใช่ถูกต้องถูกต้อง
ไม่หนึ่งคนหนึ่งสองคนมันเสียแค่หกหมื่นเอ้ยมันเสียแค่แสนเดียวป่ะเอ้ยมันเสียแค่แปดหมื่น ต่อดอกนึงอ่ะ มันจะไปเสียล้านสองยังไง
ใครบอกลุง ก็ผมซื้อต่อเขาไง ก็ล้านสองไหมล่ะ
อ่าอ่าอ่ามึงมึงมึงซื้อต่อเขาล้านสองใช่ไหมแต่อยู่ได้สี่คน
ใช่ อยู่ได้สี่คนจังอะ
ไม่มันเป็นบ้านมึงอ่ะมึงอยู่กับใครบ้างเพื่อนมึงปะ
อยู่อยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่กับพี่แล้วก็น้องอีกสองคน
ไม่ตอนนี้กูงงอ่ะ
น้องอีกสามคน
แป๊บนึงกูงงกูกำลังวิเคราะห์อยู่ค่าบ้านหนึ่งจุดสองล้าน
ถูก
มึงเอามึงซื้อต่อคนอื่นเขาใช่ไหมไม่ใช่มาประมูล
ไม่ได้มาประมูลครับซื้อต่อเขา
อ๋อซื้อต่อเขาแต่ว่าอยู่ได้คนเดียว
ใช่ ใช่
อ๋อถ้าจะมาอยู่เพิ่มก็ต้องเสียเงินให้เขาอีก
ถูกต้องครับลุง
อ๋อก็คือมึงไม่ใช่เจ้าของบ้านโดยตรง
ไม่ใช่เจ้าของบ้านโดยตรงครับ
อ่าโอเคเข้าใจไอ้เฮีย้มึงก็พูดว่าเจ้าของบ้านมึงแค่ผู้อยู่อาศัย
ๆโอ้ยเฮียเอ ย เออมึงบอกดิว่าผมมาอยู่ซื้อสล็อตเพิ่มจากเขา
เออมึงแค่อยู่ใช่มึงซื้อสล็อตเพิ่มไอ้เฮียกู
อ่าอ่า
มึงบอกมึงซื้อบ้าน
ก็งง
ก็ซื้อกับเขาไหมล่ะก็ซื้อกับเขาไหมล่ะก็ซื้อบ้านถูกต้องไหมล่ะ
ไม่ซื้อมึงไม่ใช่เจ้าของประมูลไง
อยู่ไหน
ใช่มันต้องเป็นเจ้าของประมูล
อ๋อ
เออเดี๋ยวกูกลับบ้าน
เราเป็นเจ้าของประมูล
ปกติส
ไปกูเจอเพื่อนบ้านกูเจอเพื่อนบ้าน
ใช่ไหม
โอเค โอเค โอเค
ไม่แต่ถ้าสล็อตมันสล็อตมันเพิ่มได้ก็ใครนะคนชื่อจุกใช่ไหม คนชื่อจุกใช่ป่ะที่เขาไม่มีตอนเนี้ย
ใช่ครับผมไม่มีที่นอนแล้วไปดูดิ
มันมันไม่มีตังค์ ประเด็นอะ
ใช่ครับ
อ๋อเหรอ
ไอ้เหี้ยกูคิดว่าเจ้าของบ้านไอ้เหี้ยก็ลูกเช่า คนเช่าบ้านเหมือนกูไอ้สัตว์ ไอ้
ลุงก็เช่าเขาเหรอ
เหลือซ้อนไอ้สัตว์
อ้าวลุงโอ้ลุงมีตังกระเป๋าหนักขนาดนี้ไปเช่าเขาอยู่ยังไง
กระเป๋าหนังเหี้ยอะไรเหี้ยกูก็เช่าบ้านเหมือนมึงนี่แหละผู้อยู่อาศัยอะไม่ใช่เจ้าของที่ดินจะเขาก็ไม่รู้กูจะเขาจะมาไล่กูออกตอนไหนเนี่ยไอ้สัตว์
ผมยังไม่รู้เลยว่าลุงอยู่ตรงไหนเนี่ยผมยังไม่รู้เลย ลุงอยู่บ้านหลังตรงไหนอะ
อยู่แถวเนี้ยแหละ
อยู่ใกล้ๆมึงอยู่แถวนี้แหละแต่อย่าไปบอกใครอ่ะ
เพื่อนบ้านใกล้กันนี่
ไม่ต้องไปบอกใครนะ
เออ
ไม่บอกถ้ามีอะไรก็เรียกชื่อหน่อยได้
มีเงินแสนหนึ่งไหมล่ะกูกูกูมีอ่ะตอนนี้กูมีอ่ะ
ก็นี่ไงเนี่ยมีเนี่ยมีอ่ะเออตัวนี้มี
กูมีเนี่ยขอสิบเจ็ดเลขสิบเจ็ดขอสักแสนสองแสนได้ไหมกูมี
เอาตรงเลยนะลุง
อ่า
เสียบอลนาทีสองแสน
ไม่แต่ตอนนี้มึงมีเท่าไหร่เอาไม่ใช่ไม่ไม่เอาตรงๆเว้ยคือมึงกับกูก็คือเพื่อนบ้านกันแต่กูตอนนี้กูเดือดร้อนกูอยากรู้ว่าเพื่อนบ้านเนี่ยมึงจะช่วยกูไหม
ช่วย
อ่า มึงช่วยกู
เต็มที่เลยนะลุงเลขกระเป๋ามา
สิบเจ็ด
เข้าเร็วซะด้วย
กูว่า ห้าหมื่น
ไม่ถึงกูว่าหมื่นเดียวไอ้เหี้ยเนี่ยดูหน้ามันก็รู้แล้ว
ผมว่าสองหมื่น
อ่าคิดเยอะคิดเยอะ
ใส่ของปลอมทั้งตัวไอ้เหี้ยนาฬิกานี่ดูดิ ถ้าคนจริงมันสักสองสักแสน
รออะไรอ่ะ นึกว่าใส่นอมที่ไหนได้นอม
เฮ้ยแสนหนึ่งกอดกอดกอด
เพื่อ
อย่า
กอดกอด
เออนอมเห็นละ
เลยอย่าเลยอย่า
กอดกอดกอด
นอมละ
เลย
กอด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 ของแท้ของแท้ไอ้เหี้ย
นอมละนอมละนอมของแท้ละ รองเท้ากุชชี่ของแท้ด้วย
กูชี้แท้ไอ้เหี้ยกู
น้องพี่อะไรปาเต็ก
ขอบคุณมากครับ
ชี้แท้
พูดดีๆ
ลุง
สัตว์ปาเต็กเลยเนี่ยระดับเนี้ยระดับปาเต็ก
รออะไร
ไอ้เข้า
แล้ว
อ่ะจากช็อปเลยอะ
เข้าไปอยู่ในบ้านได้เดี๋ยวเข้าไปอยู่ในบ้านเลย
รอจากช็อปเลยอ่ะ
แล้วผมเปิดบ้านให้ดู
บ้านนี้มีอะไรดี
ระดับปาเต็กแล้วไอ้เฮีย
เข้าเลยครับ
ผมบ้าน
คนเนี้ย
โอ้ยเหี้ยบ้านโคตรโอ้ยสัตว์ไอ้เหี้ย
นี่ท่าน
เออหลับประตูจัด
เฮ้ย
เนี่ยตู้แดงมันอยู่ตรงเนี้ย
ไหนตู้แดง
เนี่ยตู้แดงอยู่ตรงนี้นี่อยู่หน้าจุกเนี่ย
นี่หรอ
นี่นี่อยู่ตรงนี้
แล้วห้องนอนอยู่ไหนห้องนอนอยู่ไหน
ห้องนอนอยู่ตรงนี้ ห้องนอนอยู่นี่พี่
ที่อาบน้ำอ่ะ
เชี่ย
ที่อาบน้ำอยู่ข้างหลังครับ
ไอ้เหี้ยมีไฮซุงด้วยสัตว์
อยู่อีกประตูนึงอ่ะ อันนี้ห้องคอมห้องคอมอันนี้ห้องคอ้ม
โอ ยเหี้
เฮี
ห้องคอมอันนี้ห้อง
ย
ย
คอม
เหี้ยมีห้องคอมด้วยสัตว์
เฮ้ยผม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 เล่นเกมอยู่นะอย่าอย่าอย่าไปดูนะ นี่ห้องอาบน้ำ มีวิวให้ดูด้วยเห็นไหม
โอ้โห แม่
หรือผ้าห่มลาย
ใครขี่รถผ่านก็ดูได้
เออว่ะ
ลายลายเสือดาวด้วย
สบาย
แค่ดูข้างนอกได้ด้วย
ถอยดิกูขี้แป๊บนึง
เฮ้ยใครอ่ะไอ้เพื่อนบ้านเขามา
เพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน อันนี้เบอร์
ขี้แป๊บ
อันนี้เบอร์
Never die เดี๋ยวครับ หน้าเหมือนมึงมากเลยจุกดูหน้ามัน <laughs> ถ้าเติมถ้าเติมแป้งสักหน่อยนะแม่ ไอ้เหี้ยชุบแดกได้เลยเนี่ย
หมายถึงหล่อเหมือนกัน
หน้าเหี้ยเหมือนกัน
โอ้โห หน้ามึงเฮี้ยมึงจะด่าเขาทำไมอ่ะ ไอ้เหี้ยตัวผมคนเดียวเขาเหมือนแบบยังไม่แห้งใช่ไหมเกาหลีแต่ว่ามึงน่าจะเป็นแบบพวกโสโครกอ่ะไม่สระผมไอ้เหี้ย หัวมันเลยไอ้เหี้ยหัวมันมาเลยอ่ะไอ้เหี้ย เอ๊ะทำรูปอ่ะบอลทำรูปบอลทำรูป
เออไปตามลุงนี่ดูดิลุงขี้อยู่นะ
ไหนอ่ะ
เนี่ยห้องน้ำอยู่ข้างหน้าเนี่ยเขาขี้อยู่
โอ้โหแม่นานซะด้วย
เนี่ยเขาขี้อยู่
อดทุกข์อดทุกข์คนแก่ ท้องไส้ไม่ค่อยดี
เป็นกลุ่มครับ
กลุ่ม
เป็นครอบครัวครับผม
ครอบครัวใหม่
ไม่ใช่แก๊งใช่ เนี่ยถามลุงอยากรู้อะไรถามลุง
ไอ้ลุงอันนี้เชื่อครอบครัวใหม่ลุงเหรอ ครับ
รอดิรอ
ฟิวอะไรของเขาวะน่ะ อ๋อคงจะอัดอั้นมานานในการปลดทุกข์
โอ้ บางทีแบบขี้แล้วหูรูดมันปิ้นเนี่ยเขาก็ต้องขยับให้มันแบบกลับเข้าไปมันจะได้ไม่แสบ
เออจะว่าแต่เจ้าของบ้านโรคจิตน่าดูเลยเนาะนะดูดิอาบน้ำต้องโชว์ชาวบ้านชาวช่องเขาด้วยอ่ะ
เออ
คือขับรถผ่านจะเห็นเลยดูดิดูกระจก
ใช่เห็นหมดเลยอะ
ธรรมดาครับของดีก็ต้องโซ่
ฟิวดีครับฟิวดี
ลุงเต้นทำไมอ่ะ
เต้นทำไมอะลุงลุงเป็นไรครับลุง ลุงเป็นไรอ่ะ
ไปแล้ว
เอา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 
ไปหมดแล้ว
เมื่อกี้ขี้เขาดูดบาร์ได้บอกว่าเมื่อกี้เซิร์ฟเพิ่งเห็นฟอยล์บ้านในห้องน้ำ
ไม่เห็นแต่คือเขาเขาเขาไปแล้วเนี่ยสติเขาเนี่ย
ไปหมดแล้วไปหมดแล้ว
เอานะนั่นนะ
สวัสดีค่ะ
เออหนักละ
ไปกันใหญ่แล้ว
โคงเอวด้วยเดี๋ยวนี้
หมดแล้ว
ครับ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 ใส่คำตอบอะไรตอนนี้ดูไม่หลุดโลกเลยจ้าจ้าครับครับ โอ้ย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 อยากได้เดี๋ยวก็ไม่บอกแหมอยากชิมอยากได้ ครับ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 จ้าจ้าจ้า
เฮิบเฮิบเฮิบอ่ะยาวยาว
อ่าแน่
ใส่เพลงเขาหน่อย เฮ้ยสกอตมันตีกับใครวะ
วันนี้คนเยอะมากเพราะว่ามันมีวอลใช่ปะล่ะ
ใช่ใช่
พวกแก๊งน่าจะอยู่กันหมดอ่ะ
มาแล้วพร้อม
อ้าว
เหนื่อยเหนื่อยแล้วน่าจะเหนื่อยแล้ว
นึกว่าลุงพร้อมนานแล้วนะยะ
เต้นไม่หยุดเลย
เห็นพวงใหญ่เลย
เพื่อมันอยู่ปะ มาแล้วเราบวกเต็มที่แล้วนะเราบวกเต็มที่แล้วนะไฟเต็มนะ
เอ๊ะผมใส่เกาะสามตัวแล้วนะ
เออไฟเต็มแล้วเดี๋ยวไปเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปครับของ
จุกมึงทำเหี้ยอะไรมึงก็ดูโง่จังวะ
ไม่มีผมโดนขัดขาแก
หมาคือหมาอะ
หล่อขัดขาเออ